ค่ะเอาละค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรียนตามเนื้อหาบทเรียนนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนผ่อนคลาย โดยการมาชมนะคะ ทุ่งนานะคะที่บ้านคุณครูนะคะ ธรรมชาติบ้านครูนะคะ นี่คือนาข้าวนะคะ ซึ่งกำลัง จะออกรวงแล้ว นักเรียนบางคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าการที่เราจะมีข้าวมากินเนี่ยนะคะ ต้นข้าวเป็นแบบไหนและการออกรวงข้าวเป็นแบบนี้คือสภาพนะคะของทุ่งนาแถวบ้านครูนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ส่วนนะคะ ธรรมชาติบ้านครูนะคะ ก็มีการปลูกไม้ผลนะคะ เล็ก ๆ น้อยๆกล้วยมะพร้าวแล้วแต่นะคะ เราก็จะแซมไปด้วยผักสวนครัวนะคะ เล็ก ๆ น้อยๆนะคะ อันนี้นะคะ นี่คือนะคะพริกนะคะ ส่วนมากจะรู้จักแล้วพริกนะคะ นี่คือ ต้นพริกต้นกล้วยที่เราเห็นกันอยู่นะคะ นี่คือ นะพืชนะคะถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวนี่ครูปลูกเองกับมือเลยนะคะทำไมครูจะต้องให้นักเรียนมารู้ว่าลักษณะของต้นถั่วเป็นแบบไหน นักเรียนอาจจะเคยเห็นแต่ฝักถั่วไม่เคยเห็นว่าที่จริงแล้วต้นถั่วนะคะ มาแบบไหนนะคะเพราะว่ามากนักเรียนจะซื้อจากตลาดมากกว่านี่คือ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่คุณครูปลูกไว้สวยๆงามๆนะคะ เป็นการจะลงจิตใจให้เรามีความสดชื่นขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะ นักเรียนมารู้จักกันก่อนนะคะ นี่คือก็ต้นบานชื่นนะคะบานชื่นเป็นไม้ดอกชนิดหนึ่งซึ่งเราจะเรียนกันในครั้งต่อไปในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะคะ นี่คือต้นของมันนะคะ รูปร่างเป็นแบบนี้ นักเรียนเคยเห็นแต่ดอก หรือบางคนอาจจะไม่รู้จักเลยนี่คือเราเรียกว่าดอกบานชื่นนะคะ เป็นดอกไม้สีสันสวยงามนะคะ นี่คือต้นมะพร้าวรูปร่างของต้นมะพร้าวนะคะเดี๋ยวเรามาดู ทุ่งนานะคะ ส่วนหลักเลยนะคะ นาข้าวของเรานะคะ นี่คือนาข้าวนะคะลูก นะคะ นี่คือ รวงข้าวนะคะรวงข้าว ที่เราเห็นกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในสารคดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะวันนี้เป็นการผ่อนคลายง่ายๆนะคะสั้นๆ ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะนะคะ เดี๋ยววันต่อไปคุณครูจะหา นะคะภูมิประเทศสวยๆงามๆนะคะ ตามต่างจังหวัดมาให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนอาจจะ เครียดอยู่แต่ในบ้านนะคะงั้นดูของสวยๆงามๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ